Welcome to Feedpod.
สวัสดีครับคุณนวพลจะมาเล่าเรื่องอะไรครับ
ครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องกูพิธีกร เอเวนห้าสี่สามสองสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผีรูปแบบใหม่จากทาง Feedpod และนี่คือรายการ
อืม
ผีในหัว
อืม
What in your head
อืม
วันนี้พบกับแขกเชิญของเรา
อืมฮึ
คุณสาริกานันทวัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพรหล่อนวพล
ครับผม วันนี้คุณจะมาเล่าเรื่องอะไรครับ
ผม มาเล่า เรื่องผีที่น่ากลัวพอๆกันครับ
ครั้งที่แล้วคุณเล่าเรื่องผีมุงลวดไป ทุกคนสั่นผวา แล้ววันนี้คุณจะมาเล่าเรื่องผีอะไรครับ
ผีแว่นตากันแดด
ผีแว่นตากันแดด
ครับ
เอาละครับ แว่นตากันแดดจะเป็นเรื่องผีได้ยังไง เรามาเริ่มกันดีกว่าครับ เรื่องราวเป็นยังไงครับ
เรื่องมันเกิดขึ้นนะครับเมื่อตอนที่ผมยังเป็นเด็ก
ตอนเล็กๆเรียนหนังสือไหมครับ
ตอนนั้น ผมไม่ได้เรียนหนังสือครับ
เอาแล้วโตขึ้นมาเป็นไงครับ
ไปขัดรองเท้าครับ
แล้วมีใครสอนคุณไหม
อ่าก็เป็นอากงอาม่าครับสอนขัดรองเท้าตั้งแต่เด็กคือขัดรองเท้าหาตังค์อะครับผมเลี้ยงชีพเพื่อส่งตัวเองเรียนในอนาคตที่ควรจะพึงมีครับ ครับ
แล้วคุณได้ตังค์นี้คุณเอาไปทำอะไร
ตังค์ส่วนมากของผมนะครับจะเอาไปลงกับการแบ่งสรรปันส่วนออมทั้งสามอย่างครับ
ออมแรกคือ
ออมแรกคือกระปุกออมสินครับ
ออมสิน
ครับในกระปุกออมสินรูปหมูของผมก็จะออมเอาไว้เพื่อใช้งานในการศึกษาครับ
แล้วกระปุกออมสินนี่ สามารถใช้ในธนาคารธนชาติได้ไหม
ผมว่าถ้าเรื่องราวของกระปุกออมสินสามารถใช้ในธนาคารธนชาตยันกรุงไทยได้เลยครับ
กรุงไทยก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้เลยผมว่าเรื่องราวของธนาคารแต่ละธนาคารก็มีประวัติความเป็นมาไม่ต่างกันครับแต่ว่าใจความสำคัญคือการ
อ๋อ
ช่วยเหลือประชาชนในเรื่องการออม
เป็นเรื่องที่น่าสนใจและออมสองครับออม
ออมสองผมออมเก็บไว้ครับเพื่อใช้อ่าตอนที่ผมประสบอุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุ
ครับผม
คุณ คือคุณได้รับอุบัติเหตุ
ใช่ครับผมได้รับอุบัติเหตุครับ
ใครส่งมาให้คุณ
อ่าสคสส่งมาให้ครับเป็นอุบัติเหตุที่อ่าทางปีใหม่เนี่ยส่งมาเพราะว่าเป็นช่วงเจ็ดวันอันตรายพอดี ส่งมาให้
ส่งความสุขในด้านอุบัติเหตุ
ใช่ครับซึ่ง
น่าสนใจน่าสนใจ
ซึ่งมันต้องคือตอนนั้นคือผมอะไม่ได้ทำอุบัติเหตุขึ้นมาด้วยผมไม่เคยส่งติดไปรษณีย์ส่งมาเลย แต่มาจากไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
ผมว่าน่าจะมาจาก Kerry Express แน่ๆเลยฮะ
Kerry Express
ครับ
Kerry Express นี่น่าสนใจนะเขาได้ส่งส่งแบบชัวร์มากเนี่ยส่งประมาณสองสามวันก็จะถึงนะเคอรี่
ผมว่ามันก็ใกล้ถึงเหมือนกันบางวันเคยส่งปุ๊บวันเดียวได้เลย
อันนี้วันเดียวได้เลยเหรอ
ครับวันเดียวได้เลยจริงๆอ่ะ
อ๋อและออมสามออมสาม
ออมที่สามผมออมเอาไว้เพื่ออ่าความ กตัญญูในการช่วยเหลือพ่อแม่ฮะ
กตัญญู
ครับ
คุณเอาเงินในด้านกตัญญูนี้ช่วยเหลือพ่อแม่ยังไง
ผมอ่าออมส่วนหนึ่งนะครับพ่อแม่ของผมต้องทำงาน หามรุ่งหามค่ำส่งค่าแชร์ทุกเช้าเย็นครับ
ส่งค่าแชร์
ครับ
โอ้ นี่คืออ่าพ่อแม่ของคุณนี่ลำบากมากเพราะว่าต้องส่งค่าแชร์แต่ละวัน
ใช่ครับ ส่งให้แต่ละวันครับทุกวันคือต้องมีการเปียร์คนละสามมือฮะ
ปีคนละสามมือมือแรก
มือแรกเป็นมือแรกห้าร้อยฮะ
มือสอง
อ่ามือสองนี่เป็นของที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นของที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว
และมือสาม
มือสามนี่ผมว่าอันนี้หนักเลยเพราะว่าของมันผ่านการใช้งานมากกว่ามือสองมาแล้วฮะ
อ๋อ
ผมว่าหนัก
ถ้างั้นถ้าคุณแนะนำคุณแนะนำมือ
ผมแนะนำมือหนึ่งดีกว่า
มือหนึ่งเนาะ
เพราะเป็นพริกไทยที่อร่อยดีฮะ
โอ้พริกไทยผมชอบมาก
ครับ
กินเครื่องเทศกินเครื่องเทศมันหอม
เป็นกลิ่นเครื่องเทศไทยที่แรงมากใช้ได้เลยครับ
โอ้
แล้วตอน
แล้วเรื่องผีเรื่องผียังไงต่อนะครับ
คือหลังจากที่ผมตอนเด็กก็คือหลังจากทำงานเสร็จกลับมาบ้านครับ
ครับ
กลับมาเจอบ้านอากง เราใช้ว่าอากง
อากง
อากงแล้วกันเพราะว่า
อากงคือย่าฝั่งไหนครับ
อ่าอากงคือ ญาติฝั่งอากง
ย่าฝั่งอากง
ครับอากง
อากงกับอากูนี่รู้จักกันไหม
อากงน่าจะไม่รู้จักกับอากูแต่ถ้าอากู น่าจะรู้จักในฐานะอ่าผู้ดูแลศิลปินอ่าเจ้าของค่ายศิลปินมากกว่า
น่าจะเป็นค่ายบริษัท Small Room
ใช่ครับอากูจะ mix เพลงเองตลอดให้กับให้กับวง Tattoo Color แล้วก็อ่า แล้วก็วงดังๆมากมายเช่น Polycat
นะครับเราจะเรียกชื่อเขาว่าอากูรุ่ง
ครับ อากูรุ่งอ่าใช่ครับผมว่าอากูเดินทาง ด้วยความสำเร็จมานานมากคือเปิดค่ายมาตั้งนานและเปิดตั้งแต่อ่าสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะถ้าผมจำประมาณไม่ได้
อ๋อ
ครับผม
สองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี่นานนะแต่ถ้าสองพันห้าร้อยสี่ล่ะ
ผมว่าตอนนั้นผู้ใหญ่ลีน่าจะมีเรื่องอะไรมากมายเลยทีเดียวฮะตอนนั้นเลยตีกลองเรียกชาวบ้านให้มาชุมนุมประชุมกัน
แล้วเรื่องจริงไหมครับที่ผู้ใหญ่ลีเอาขอนไม้ขอนหนึ่งมาสุดท้ายทำไม้ที่ฟันได้หนึ่งก้าน
อ่าผู้ใหญ่ลีนะครับไม่สามารถทำขอนไม้ให้กลายเป็นไม้จิ้มฟันเพียงแค่มือเดียวเท่านั้นเพียงแค่คนเดียวต้องตีกลองประชุมเพื่อเรียกชาวเพื่อเรียกผู้ใหญ่เพื่อเพื่อเรียกคนในหมู่บ้านเนี่ยมาช่วยกันครับ
อ๋อ
มาช่วยกันเอาฟันขัดออกครับ ตอนนั้นเทคโนโลยียังไม่สูงมากครับสองพันห้าร้อยสี่
อืม
ยังไม่มีอ่าเครื่องมือที่ดีพอก็เลยให้ต่างคนต่างใช้เลื่อยต่างคนต่างใช้ฟันของตัวเองในการขบ ให้เหลือแค่ไม้จิ้มฟันฮะอันเดียว
อ๋อ
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าสนใจ แล้วอากงนี่ยังไงต่อครับ
ครับผม อากงเนี่ยก็คือเวลาไปเยี่ยมทีไรแกมักจะให้ของติดไม้ติดมือมาเสมอฮะ
อืม
ทุกครั้งอย่างเช่นไปครั้งแรกที่เจอกันก็ให้อมยิ้มมา กลับบ้าน
ผมยิ้ม
ให้
รสอะไรรสอะไรผมยิ้มรสอะไร
อมยิ้มอ่าตอนนั้นอ่าเป็นรถโคครับโคล่าครับ
โอ้รสโคลาโคลาน่าจะอร่อยคุณจำได้ไหมว่าโคลายี่ห้ออะไร
โคล่ายี่ห้ออัลติสครับ
อ๋อ
น่าจะไม่ผิด ก็คือเป็นอ่าพาหนะที่ขับในสมัยนี้ได้อย่างดีเลยฮะ
แล้วอากงคุณขับรถอะไร
อากงผมตอนนั้นขับอ่า ถ้าจำไม่ผิดอากงน่าจะขับโตโยต้าครับเป็นยี่ห้อที่คนทั่วไปใน อ่าตอนนั้นใช้กันพอสมควรเลยฮะ
อืมแล้วเรื่องที่ว่าเรื่องพี่คุณนี่ขับรถแล้วสุดท้ายมีเสียงเอียดเอียดในเรื่องผีอ่า ไอผีมุ้งลวดนี่ยังไงต่อนะครับ
อ๋อพอดีว่าในวันที่พี่ผมมาขับรถนะครับที่มันเป็นโหลดต่ำพอขับไปเอียด เอียด
ครับ
ก็ มีเสียงประหลาดเกิดขึ้นหลังจากนั้น
มีเสียงประหลาดเกิดขึ้น
สิ่งที่อยู่ท้ายกระโปรงรถก็ดังขึ้นมา
เอาละ ดังยังไง
ตุบ ตุบตุบ
โอ้
มันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆครับเวลาที่ผมเริ่มชะลอรถลงตึกตึก
ครับผมน่ากลัว
ตึกตึก แล้วผมก็บอกให้พี่ผมที่ขับอยู่ตัดสินใจ เบรกต้องเบรกได้แล้ว
อ่า
ก็เลยเบรกเอียด ผมกับพี่ผมสองคนมองหน้ากัน
ครับผม
ตัดสินใจว่าเอาวะเป็นไงเป็นกันลงไปดู
คุณลงไปดูตอนนั้นรถอยู่แถวไหน
รถเลยจากเซเว่นครั้งนั้นมาแล้วฮะ
เลยจากอ๋อเลยเลยเซเว่นแล้วใช่ไหม
เลยเซเว่นหน้าหมู่บ้านมาแล้วฮะ
อ่า อ่าโอเค
เลยออกมาก็คือเข้ามาคือกลางตอนนี้คือกลางหมู่บ้านไปจะท้ายหมู่บ้านแล้วฮะตอนนี้
ครับผม
แต่ว่ามันมืดมากครับมองไม่เห็นเลยฮะ คือไฟไม่เข้าถึงเลยฮะ แม้จะอยู่ในตัวชานเมืองแต่ก็ไม่น่าจะไร้ความเจริญได้ขนาดนี้
อ่า โอ้
ผม
เป็นเมืองกันดารกันดาร
ผมก็เลยกลัวว่า ถ้าเราไปคนเดียวแล้วดูอาจจะเกิดเรื่องก็เลยบอกกับพี่ผมอีกคนนึงว่าไปลงไปดูพร้อมกัน
ทั้งสองคนตัดสินใจลงไปดูพร้อมกัน
ใช่ครับ
เอาล่ะน่าสนใจละ
ครับ
คุณก็เลยไปเปิดกระโปรง
แล้วอากงก็เลยให้อมยิ้มมาอีกอันหนึ่ง
อากงให้อมยิ้มรสอะไร
อ่ารสสตรอเบอรี่ครับโคล่ามันหมดอายุ
โคลาหมดอายุ
ครับ
รสสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นี่เป็นสตรอเบอรี่จากจังหวัดอะไร
อ่า ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นทางเหนือครับแต่ไม่มั่นใจจังหวัด
น่าจะเป็นจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใช่ครับเป็นอ่าจังหวัดที่มีหอย เด่งหอยดังเลยทีเดียวนะครับ
อืม แล้วฝรั่งนั่งคอยเอาไม้แหย่หอย
เพราะหอยมันติดหินครับ
ครับ
น้ำหอยเลยแซะหินให้หินแตกครับ
ครับน้ำหยดลงหิน
แลบลิ้นไปเลียหินฮะ
จบไปแล้วสำหรับรายการ ผีอยู่ในหัว What in Your Head จบแล้วครับเพราะว่าเทียนเราได้ดับลงเรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่ครับทุกวันพุธ เวลาดีตีสี่ครึ่ง และผมกับแขกรับเชิญของเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
อากงกูอยู่ไหนอะ
ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบ อย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ใน Facebook Fanpage Twitter Instagram YouTube ของ Feedpod และเว็บไซต์ feedpod dot net ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง feedpod สองพันสิบเก้า แอท จีเมล ดอท คอม Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast.